เอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ยินดีนะครับสู่ Minecraft Mod Life in Village part ที่ 3 นะครับผมโอ้ยจะตกจะตก ซึ่งก็อย่างที่เห็นครับ ผมกำลังขับเครื่องบินอยู่ กำลังขับชมเมือง เฮ้ย ตกตกตก <laughs> สังเกตว่า part นี้มันจะค่อนข้างห่างจาก part ที่แล้วเนาะ คือผมอะทำไปเยอะแล้วแหละ แต่ว่าพอดีไฟล์อัดอะมันเสียของ part ที่3อะมันเสียก็เลยว่าจะ ทำใหม่หมด ค่อยๆว่าจะมาแนะนำใหม่หมดเลยนะครับผม ก็อย่างที่เห็นเนาะ ว่าได้สร้างบ้านมาเยอะเลย โอเคไป ลงจอดกันดีกว่า โอเค อันนี้ก็คือหนึ่งอย่างที่ผมได้ทำเอาไว้เนาะ ก็คือเครื่องบิน นะครับ โอเค ก็เป็นเครื่องบินนั่นแหละ เอาไว้บิน ซึ่งครับผมได้ทำนี่ไว้ด้วยนะครับผมก็คือ mod create เนาะ mod create ก็ช่วยในการสร้างเครื่องบินนั่นแหละ ก็ ผมก็สอนไม่ค่อยเป็นอะใครอยากรู้อะไรก็ ลองไปเปิด Google ดู แต่ว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ ก็ทำง่ายๆ โอเค แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในหมู่บ้านเรากันหน่อยดีกว่า ผมก็ได้สร้างเจ้าสิ่งนี้ขึ้นมาเด่นเป็นสง่าเลย เขาเรียกว่า Guard Tower Guard Tower ก็แน่นอนฮะ ต้องมีการ์ด ซึ่งการ์ดเราก็คือคนนี้ คนนี้ก็คือการ์ด การ์ดจะเป็นคนที่คอยเดินแบบ ไปทั่วๆหมู่บ้านเนาะ นี่เห็นปะ เขาก็จะเดินไปทั่วหมู่บ้านไปเช็คดูแต่ละอย่างแต่ละ ที่ว่าแบบมีอะไร ใครทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ผมก็ได้สร้าง builder ขึ้นมาอีกคนหนึ่งก็คือคนนี้ คนนี้เนี่ย stat มันเนี่ย stat เขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย ดู 19 กับ 21 เพราะว่าเขาเป็นคนที่มาเยือนหมู่บ้านเราเนาะ เป็นพวก visitor ที่มาเยือนหมู่บ้านเราทาง ฝั่งของลุงเตี้ยมอ่ะ เขามาเยือนแล้วแบบเขาใช้ emerald แค่ 8 เม็ดเอง ผมก็เลยไปเอา emerald มา เอาเขาอยู่ในหมู่บ้านเรา และนี่ก็คือบ้านหลังแรกของเรา บ้านนี้ก็จะมีคนอยู่ ก็จะมีเด็กเกิดเนาะ ถ้าเกิดว่าเตียงว่างเนี่ย เด็กก็จะเกิดมาในหมู่บ้านเราครับผม คนนี้ก็คือเด็กคนแรกที่เกิดมาในหมู่บ้านเรา นั่นแหละ พ่อแม่เขาก็คือคนนี้ชื่อลีโอ ก็ stat ก็ใช้ได้นะครับ ก็ไม่ได้แย่ กลางๆ โอเค แล้วอันนี้ก็คือ mega torch ก็คือ torch อันใหญ่ ผมก็ได้ทำแล้วก็ปักไว้ มันก็ ถามว่าทำยากไหมไม่ยาก แต่ว่าใช้ของเยอะพอสมควร อันนี้นะครับ ก็ใช้เพชรกับบล็อกทอง โอเค เหมือนเขาจะสร้างเสร็จแล้วล่ะ Builder ซึ่ง part นี้เนี่ยผมอยากจะมาทำ town hall ของเรากัน Build Option มันใช้ของค่อนข้างเยอะเลย ดินใช้ทั้งหมด 618 ก้อน โอ้โห หาจากไหนอ่ะ 618 เลยนะ เราก็ต้องไปถางพื้นที่อ่ะ โอเค ก็ทำไปเลย ให้คุณมาใส่ ชื่ออ่านยากจังวะ ไม่สี ไม่สีแล้วกัน ให้คุณไม่สีมาทำ โอเค ให้เขามาเริ่มทำเลย เรื่องของที่เขาต้องใช้เนี่ยเยอะมาก นี่ใช้ดิน 500 กว่าก้อน ผมอยากทำฝั่งนี้ให้เป็นสนามบินอะ รันเวย์อะ สร้างรันเวย์ดีกว่า คือตรงนี้ ตรงนี้เลย ยาวๆนี่เลย ก็เอาดินไปให้กับเขาด้วย เขาจะได้ไปทำ มีดินพอไปทำ ทาวน์ฮอลของเรา เคลียร์หญ้า ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับลานบิน ผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะ ไปลองเอาเครื่องบินมาใส่กัน กว้างพอไหม ไป โอ้ <laughs> ไม่พอฮะ ไม่พอ ต้องกว้างอีกอะ ไปขึ้นบิน โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม เสร็จละ ลานบินของเรา เป็นลานเล็กๆ โอเค ขึ้นบินได้แล้วครับผม ไป โอ้ let's go ก็คราฟไม่ยากนะเครื่องบิน ใครอยากจะไปทำตามก็ไปคราฟทำตามได้เนาะ ก็เราก็สามารถบินได้ละ เย่ ทีนี้เราก็สามารถบินไปสำรวจที่ไกลๆได้ อย่างเช่นข้างบนนี้ ผมอยากที่จะไปมากเลย ไปซะหน่อย โอ้มองเห็นอะไรได้แบบสวยงาม มุมมองนี้ก็ได้นะ มองคนที่หนึ่ง บินไม่ยากครับบินไม่ยาก แต่ว่าต้องมีพื้นที่นิดนึงในการบิน วันนี้มีบ้านคนด้วย ว้าว ฮัลโหล โอ้ภูเขาสูง เร็ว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  เครื่องบินเรายังไม่เก่งพอที่จะบินขึ้นตรงนี้ ก็ใช้ถ่านเป็นเชื้อเพลิงในการบินนะเนาะ โอ้ วันนี้เป็นภูเขาสูงเลย ไปบินกลับกันดีกว่า มาแค่นี้แหละ มีหมาด้วยข้างล่าง ก็ถ้าล่อนลงก็จะล่อนไวอะ ก็เหมือนอีไลท่าแหละ อีไลท่าก็ล่อนลงก็จะล่อนไว แต่นี่เราสามารถไต่ขึ้นได้ มันมีอุปกรณ์ให้ใส่เยอะเลยนะนี่ก็จะเป็นพวกอาวุธอะไรพวกธงพวกอะไรเงี้ยอัปเกรดอะไรต่างๆ ค้นหาสนามบินเราไปลงจอดกัน เตรียมตัวลงจอด เตรียมตัวลงจอด ภาพโอเค ลงจอดสำเร็จครับผม เรียบร้อยครับ ลานบินของเรา แล้วก็ตอนนี้ผมเข็นมันอยู่นะ เข็นมันเพื่อจะไปจอด ตรงนี้ โอเคจอดสนิทลง เรียบร้อยครับ ก็เอาเขาจอดด้วยตรงนั้นแหละโอเคครับผม เราไป ทำเตาฮอต่อดีกว่าเล่นมาเยอะละ <laughs> ไปทำเตาฮอกัน ซึ่งต้องใช้ดินจำนวนเยอะมาก ไม่น่าพอนะแค่นี้ ซึ่งคนนี้ part ที่แล้วเราก็ให้เขาตัดไม้อะเนาะ คนจอร์เจียเนาะ เขาก็ ตัดได้เยอะนะเนี่ยดูดิโคตรเยอะเลยอะ เยอะมาก นั่นแหละก็พอแล้ว ค่อยๆสร้างค่อยๆสร้างไปอันนี้ผมก็สั่งให้เขาอัปเกรดเป็น ขั้นที่2เรียบร้อยเนาะ แล้วก็มาใส่พวกนี้กัน โอเคก็ไม่มีอะไรน่ายากครับผม แค่จำนวนบล็อกที่เยอะมากๆแค่นั้นเอง เฮ้ย ทุกคน barbarian บุก barbarian บุก
What is it?
ตามมาหน่อย
Good day to you. What is it?
ตามมาหน่อยเร็ว barbarian บุกครับ อันนี้คืออีเวนต์ของเมืองเนาะ barbarian บุกก็คือตรงนี้ มันจะมีพวก barbarian spawn มา ซึ่งพวกเขาก็จะเข้ามาตี โอ้ย อย่า ตายซะ ตายอย่ามายุ่งกับหมู่บ้าน โอเค เรียบร้อยครับ ตอนแรกเนี่ยมาแค่2ตัว แรกๆเขาจะมาแค่2ตัว แต่ว่าอนาคตอ่ะ มันจะค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาจะมาเป็นกองทัพ ซึ่งเราก็ต้องมีกองทัพของเราในการป้องกันหมู่บ้านเนาะ นอนก่อน โอเค cobblestone อยู่ข้างใน โอเค ไป เรียบร้อย สำหรับ town hall
What can I do for you?
ต้องการกรรไกร
Can I help you?
แล้วก็ครับ อันนี้ด้วย โอเค
What can I do for you?
ให้เขา แล้วก็ใส่เข้าไป โอเค เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็รอเขาสร้าง โอเคครับผมก็เราไปทำอะไรรอดีระหว่างรอเขาสร้าง เขาตัดไม้ได้คุณภาพมากเลยนะ
Yes.
ดู skill ตัดไม้เขาดิ strength 8แล้วอะโฟกัส6แล้วอะจากตอนแรกที่มีแค่ไม่เท่าไหร่ไง
Yes.
สุดยอด Fisher Hut เนี่ยเราต้องมี เราทำได้หรือยังวะ มันจะยังปะ หรือไปทำ guard tower อีกอันหนึ่งดิ เอ๊ต้องการอะไรอีกนี่ จะบอกนะว่า
Yes.
นั่นว่าแล้ว โต๊ะครับอยู่ข้างใน ไป เราน่าจะยังทำไม่ได้ปะเพราะว่า fisher เนี่ยเราต้องการน้ำฮะ ที่ที่จะมีน้ำเนี่ยก็คือแม่น้ำ และเราก็ต้องมาสร้างมุมนี้เลย มุมนี้มันอยู่ไกลเกินไปไหม <laughs> ไกลมากเลยนะ สมมติจะสร้างเนี้ย มันก็ต้องมีน้ำอะ โตต้องสร้างอย่างนี้เลยอะ แล้วก็จะมาตกปลาตรงนี้ มันดูไกลไปอะ มันไกลไปจริง เอาไว้ก่อนแล้วกัน มันมี guard tower อันหนึ่ง เราสร้าง guard tower ให้เขาก็ได้นะ อันนี้คือรูปแบบที่แบบ สำเร็จสมบูรณ์เนาะ เราก็จะ ให้มันพอดี คือประมาณนี้ อ๋อ นี่ก็คือแบบประมาณว่าทางเข้า ทางเดินมันค่อนข้างแย่เลยนะ ค่อนข้างแย่อะ มันติดกันเกินไปอะ หรือว่า ตรงนี้ สมมุติว่าตรงนี้คือทางเข้าของหมู่บ้านเรา เพราะฉะนั้น guard tower อันหนึ่งก็ต้อง ประมาณตรงนี้ มันคือทางเข้า ก็จะ เดินเข้ามาแล้วก็ วิ่งเข้ามาสู่ตรงนี้ ประมาณตรงนี้ครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ ทางพื้นที่ แล้วก็ให้คุณสกายล่ามาทำ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำการ วางดินแถวนี้ เนี่ย พอมองจากภาพตรงเนี้ย เห็นไหม สวยเลยนะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ก็ไปหาอุปกรณ์มา ไม่ได้ยากฮะ ไม่เยอะ ไม่เยอะ นิดเดียว นิดเดียว ที่มันจะเยอะก็ตรงวอล์กล็อกนี่แหละ ที่มันจะเยอะหน่อย แต่ว่า เราต้องการไม้จำนวนเยอะมากนะคุณ จอร์เจีย ถ้าตัดเร็วกว่านี้ได้ก็จะดีมาก
What can I do for you?
โอเค ประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ครับ คอสเตอร์ส Cobblestone Cobblestone Wall Crafting Table Furnace Gravel Gravel เราหมด ไม่มีจริงว่ะ สงสัยต้องไปข้างบน บินขึ้นจากทางนี้ไม่ได้ ไป จำได้ว่ามันจะมีกาเวลอยู่ แถวนี้มันไม่ใช่กาเวลวะ ไม่ใช่ เป็นแอนตี้ไซต์หมดเลย โอ้ย เครื่องบินกาก บินไม่ค่อยขึ้น ไป ไหวไหม ไหวไหม <laughs> ไม่ไหว ไป ไป จะพังแล้ว ชนต้นไม้ ชนต้นไม้ บินดีๆสิ โอเค นี่กาเวล อันนี้คือบ้านอะไรอ่ะ อ๋อ มีคนอยู่ด้วย ฮัลโหล เราจะ take off ยังไงดีเนี่ย มีลานโล่งๆวะ ไม่มีเลยอ่ะ นี่ไง take off เครื่องบินไปจอดกัน ปัญหาเลยคือไม้โอ๊กนี่แหละมันไม่ค่อยพอ ก็อีก41อ่ะ แล้วก็ต้องใช้ oak stair อีก141เราไปทำมันนั้นดีกว่า เครื่องบินนี้กันนะ เฮ้ย ทอเสร็จแล้ว ให้ไปดูทอสิ เอาว่า ทอเสร็จแล้วว่า เรียบร้อยครับทอ ก็ไม่มีอะไรครับ เหมือนเดิมปกติ โอเค โอเคครับผมได้แล้วครับสำหรับ Airship มาลองดูกันว่า Airship เนี่ยมันจะ เป็นยังไง อ๋อ ก็คือลอยไปเฉยๆอย่างนี้ เดินหน้าถอยหลัง ชิปก็คือลง สเปซบาร์ขึ้น โอเค เออ อันนี้สะดวกนี่ง่ายดิ ง่ายกว่าเครื่องบิน แต่เครื่องบินมันจะเร็วกว่า เหมือนเราสามารถติดอาวุธให้มันได้ด้วยมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ เราสามารถติดอาวุธให้มันได้ด้วย โอเคฮะ ก็ พาหนะเราก็มีพร้อมแล้วเรียบร้อย <laughs> อันดับต่อ เดี๋ยวเราไปดูไม้เราก่อนว่าเราได้ไม้เยอะหรือยัง ดูสิ ไม้เราได้เยอะหรือยัง โอเค ได้พอสมควร โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ part ที่3ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ได้สร้าง town hall เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เริ่มมีบ้าน งอกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว ไอ้ตรงนี้เขาก็กำลังสร้าง อันนี้ให้เราอยู่ ซึ่งก็ ไว้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเนาะ สำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรอยากจะถามก็ คอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้ได้นะครับ ผมจะมาตอบเนาะ โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เย้